โชคดี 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 โชคดีมีมั่งเปล่าอะ ที่แบบว่าเหมือนแมวคนอื่นเขาอะลูก ที่แม่กลับมาเหนื่อยๆอะแม่กลับมาเหนื่อยๆใช่ไหมก็ มาหาแม่ ยื่นปากยื่นจมูกมาให้แม่จุ๊บๆโอ้ยนี่อะไรแม่เข้าบ้านมา ไม่สนใจ นอนอย่างเดียวสบายใจ สบายใจมากแม่เหนื่อยแค่ไหนไม่สนหน้าที่โชคดีคือนอน โชคดี โชคดี สนใจแม่มั่งเต้ โชคดีสนใจแม่มั่ง โชคดีสนใจแม่หน่อยโอ้โหดูมันบิดขี้เกียจดูมันบิดขี้เกียจตัวยาวบึด โชคดีสนใจแม่มั่งเต้ ในหอมจุ๊บจุ๊บจี้หอมจุ๊บจุ๊บจี้หอมจุ๊บจุ๊บหอมจุ๊บจุ๊บจี้ ไม่มีเด็กคนนี้ไม่เคยมีกำลังใจ เฮ้ย